เชื่อได้ว่าหลายๆคนช่วงเวลานี้คงฝันเห็นว่าที่นายกคนใหม่ของเรา วันนี้มีคำทำนายเกี่ยวกับการฝันเห็นนายกพิธาว่าที่นายกของไทย 2 เลขเด็ด เลขให้โชค หากฝันว่าเห็นคุณพิธา พิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกล ฝันเห็นคนมีชื่อเสียง มีความหมายว่าอย่างไร เกณฑ์ความฝันพร้อมเลขเด็ดอย่างไรบ้าง เลขเด็ดนำโชค เลขท้าย2ตัว เลขท้าย3ตัว ผู้ที่ฝันเห็นพิธา แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของไทยนั้น มีเกณฑ์ดวงชะตาว่าในช่วงนี้อาจจะได้เจอคนดังที่ตัวเองแอบปลื้มอยู่ โดยที่จะเป็นเวลาที่ตัวเองไม่ทันตั้งตัวตั้งใจที่จะเจอ และอาจจะมีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกับคนที่มีชื่อเสียงดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ตาม คำทำนายนี้เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว ควรใช้วิจารณญาณนะคะ สำหรับเลขเด็ดนำโชคก็จะมีเลข 3 เลข 0 เลขท้าย 2 ตัว 30 31 57 เลขท้าย 3 ตัว 331 556 667 โชคดีนะคะ